สวัสดีครับ ผมมาซ่อมแอร์ครับแอร์มีปัญหาแล้วนะครับ
ไม่ต้องแล้วพี่ เมื่อกี้หนูลืมเสียบปลั๊กมันก็เลยเปิดไม่ได้
อ้าว งั้นจ่ายค่ารอ5,000 บาทครับ
โอ้โหพี่ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะ ไม่ได้หรอกหนูไม่ให้
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องจ่ายครับ ค่ารถ5,000 บาท
ไปไปพี่รีบไปเลย ไม่มีเงินให้หรอก
เฮ้ยที่รักมีอะไรเหรอเสียงดังจังเว้ย โอ้โห ขวามึงอยู่บ้านยังเรียกกูมาอีกเหรอ อู้
เอ๊ะอะไร
เปล่านะพี่ไม่มีอะไรนะ คุณหมอคะ แฟนหนูเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ วันๆเหมือนคนไม่มีแรงเลย เหมือนคนวิญญาณไม่ได้อยู่ในร่างอะค่ะทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นเลย
อืม แล้วคุณหมอดูให้ น้อง ตรงนี้ทำงานอะไรอ่ะ
ไม่มีงาน
ผมมีวิธีการรักษาอันหนึ่ง รับประกันหายแน่นอนครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ
แน่นอน แต่ราคาอาจจะแพงไปหน่อยนะ ประมาณ3,000 บาท
ได้ค่ะคุณหมอ ขอแค่รักษาหายเท่าไหร่หนูก็จ่ายค่ะ
วิธีนี้พึ่งต้องหันหลังไปนะ ให้ดูไม่ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วผ่านมาได้แล้ว เป็นไงบ้างครับน้อง ดีขึ้นมาเยอะเนาะ
โอ้โห ตรงนี้ผมมีพลังเต็มตัวเลย
สบายตัวเลยเนาะ
สบายมากเลยครับ
อย่างนั้นกลับบ้านได้แล้ว
เอ๊ะแล้วหมอ อาการผมอะ1 ถึงตัวมากี่ลบนะครับ
ก็ ให้มาสัก6 โลกก็ดีนะ
โอ้โห หมอสุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
น้องฟ้า ยังไม่กินข้าวใช่ไหมพี่ซื้อมาฝากนะ
โอ้ย ขอบคุณมากนะพี่ โอ้ย พี่ใจดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
น้องฟ้า พี่ซื้อมาฝากนะ
โอ้ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่
พี่เอามาฝากนะ
เออ เอาไว้นี่แหละ
อ่ะน้องฟ้า
เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนรสชาติอื่นได้ไหมล่ะ เบื่อจังเลย เอ้ยเอ้ยพี่ชานมผมอยู่ไหนอ่ะ
เขาจำเป็นต้องซื้อให้มึงด้วยเหรอ
เอ้าพี่มาได้ไงอะ
เฮ้ยไม่ได้เจอตั้งนานนะเอ๊ะมาเข้ามาเข้ามา รอรถอยู่เหรอ แล้วเป็นไงอยู่กับเขาเป็นไง
หนูเลิกกับเขาไปแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วตอนนั้นอะที่หนูเลิกกับพี่
ไม่ต้องพูดแล้ว เรื่องมันผ่านมาแล้ว แล้วหนูไปไหนอะ
กลับบ้านค่ะพี่
เฮ้ยทางเดียวกันเลยเออหนูเอาล่มไปแล้วกัน หืมทำไมมองหน้าแปลกๆเมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อืมเอาไป
เดี๋ยวพี่ แล้วพี่เอาร่มให้หนูแล้วพี่จะกลับยังไงอะ
ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้
กูขับรถกลับ
นายคะงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมโอเค
นายคะถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวหนูจะไปซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะคะ
หืมเฮ้ยซื้อให้พี่ใบหนึ่งด้วยนะ
โอ้โหพี่รวยขนาดนี้ยังจะให้ซื้ออีกเหรอพี่
อืม ไม่ต้องบอกใครด้วยนะ
โอ้โหพี่แล้วถ้าพี่ถูกล่ะ
อืมแล้วพี่ซื้อรถให้คันหนึ่ง เอ๊ะแล้วน้องถูกล่ะ
เดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปเที่ยวมาลดีฟ3 วันฟรี
โอเคตามนี้นะเป็นความรักของเราสองคนนะ อย่าไปบอกใครนะ
โอเคงั้นหนูไปซื้อแล้วนะ พี่เรื่องที่หนูจะพาพี่ไปเที่ยวมาลดีฟอะคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ แล้วเรื่องที่พี่จะซื้อรถให้หนูล่ะเป็นไงบ้าง
ที่รัก นี่ใครวะ
น้องหนิงไง ที่ออฟฟิศเพิ่นรับมาใหม่เออสูงสูงสวยสวยด้วย
เอามา เงียบ น้องหนิง อันนี้เป็นผมพี่ฝานะ เรื่องที่พ่อเธออะจะไปเที่ยวมาลดีฟคืออะไรวะ
ที่รักเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ
อย่าไปเลย
พี่คะหนูพูดไม่ได้ค่ะมันเป็นความลับของเราสองคน
ความลับ มึงตายแน่
กูอีกแล้ว เธอมาแล้ว200 บาทจะโอนหรือว่าเงินสดนะครับ
โอ้ยมือถือกับกระเป๋าตังค์ลืมเอามา ลดลมนั่นละกัน
ได้ งั้นขอคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
200 บาท ครับ
แกล้งชักไตต่อหน้าเมีย จะเป็นยังไง
งั้นขอดูโทรศัพท์หน่อยนะ
ผมหายแล้วครับ
ไปแล้ว
你别笑。
ชนชนชนยังไงวันนี้ก็มาเว้ย เฮ้ยที่รักมาแล้วเหรอ ไปกลับบ้านไปไป เอ้ยน้องน้องมึงเป็นใครเอาเขาไปไหน นี่อ่ะเมียกู มีอะไรไหม พวกมึงเป็นใครวะ
กับเพื่อนยังไง
กินจงเมาขนาดนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป กูจะเชื่อได้ไงอะว่ามึงเป็นผัวเขาจริงๆอะ
อ๋อเมียกูมีรอยสักอยู่ที่ตูด
เมียกูมีรอยสักอยู่ที่ตูด
ใช่ว่ะ เป็นผัวเขาจริงด้วย
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย